ตื่นมาคุย
ต้อง warm ก่อนครับ ตอนนี้ต้อง warm
ทำอะไรอ่ะ
แม่
เพื่อสู้วัยรุ่นสู้วัยรุ่น
ช่วงนี้ต้องสู้วัยรุ่นหน่อย
ใช่คือต้องบอกว่าวันนี้เราจะมี2วงนะคะเอาใจวัยรุ่นมีวงผู้หญิงวงผู้ชายแต่ว่าเรามาเริ่มกับวงหนุ่มก่อนดีกว่าซึ่งต้อง
ครับผม
วัยเดี๋ยวก่อน
บอกว่า
วัยรุ่นอย่าง
แหม
อย่างเราค่ะ
เดียวเหรอ
เอาผู้
ต้องวัย
วัยรุ่นอย่างเรา
หญิงก่อนไม่ได้เหรอ
เราก็หืออือเหมือนกัน
เอาผู้ชายก่อนผู้ชายก่อนรับรองว่าหล่อแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะต้องกรี๊ดมากๆเลยขอเชิญพบกับวง Vamp กับเพลงหัวใจวายค่ะ
แค่เพียงสบตาก็ทำให้ใครหวั่นไหว เธอช่างโรร้อนเซ็กซี่และฮอตเป็นไฟ ไม่อยากให้เธอคนดีแบ่งใจให้ใคร ฉันขอได้ไหมเก็บไว้ให้ฉันคนเดียว ให้ก็รู้ไว้ว่าผมน่ะหัวใจจะวาย ไม่ว่าผู้ชายคนไหนมาเห็นก็ต้องล้มละลาย แค่ชวนไปออกเดทรู้ไหมว่ากลัวแทบตาย แต่ถ้าตายในอ้อมอกผมคงไม่เสียดาย ตั้งแต่หัวจดเท้าเธอน่ะเป๊ะทุกส่วนหาว่าเธอเป็นนางแมวผมจะยอมมาควรอยากจะลักพาตัวแต่ผมรู้ไม่ควรก็หัวใจมันปั่นป่วนช่วยรักษาผมทีอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด ต้องเจ็บปวดเธอกี่ครั้งมันก็ไม่เป็นไร สักวันเธอมองมาที่ฉันสักที Oh baby baby เธอมาทำให้ฉันหัวใจจะวาย Wow wow ฝันหรือความจริงเธอน่ารักเกินไป Wow wow ฉันต้องการเธอใจมันทนไม่ไหว Wow wow ขอเพียงโอกาสลองมารักฉันดู ช่วยคำตอบช่วยทางออกก่อนที่ฉันจะหัวใจวาย ฝันหรือความจริงเธอน่ารักเกินไป ฉันต้องการเธอใจมันทนไม่ไหว ขอเพียงโอกาสลองมารักฉันดู ช่วยคำตอบช่วยทางออกก่อนที่ฉันจะหัวใจวาย
โอ้
ผู้หญิงเขามีแล้วผู้หญิงเขามีแล้วที่วงแวม
เมื่อกี้นี่แบบยังไง
โอ้วงแวม
ง่ายไหม
ท่าเธอแต่หน้าตาเราไม่ได้เลยบอส กลับดีกว่า
ผู้หญิงเขาแนะนำแวม
แม่
แม่
เด็กสมัยนี้หน้านี่เขาไปไกลมากเลย
แล้วนะ
ครับ
นะ
โอ้ไกลมากเลย
ผม ก็ทำที่เดียวกันแหละครับผม
อะไรนะ
ผมทำที่เดียวกัน
หน้าเป็นเกาหลีเกาหลัง
ผมว่าเขาไม่ได้โมหรอกธรรมชาติธรรมชาติ
ละฮะ แต่กล้ามซิกแพคเขาแน่นแต่ฝั่งเรามากดีกว่าบอส
ธรรมชาติธรรมชาติ
มาที่ฝั่งผู้หญิงมางดีกว่าต้องขอบอกว่าสาวๆนี่ไม่ธรรมดาใช่ไหมจ๊ะ
ครับ 6สาวเซ็กซี่คุณผู้ชมต้องบอกว่านะครับซิงเกิลแรกเนี่ยลงไปใน YouTube 2 ล้านวิวแล้ว
2 ล้านวิวเลยเหรอเซ็กซี่เลย
พี่ย่าพี่ตั๊ก
2ล้าน
เหรอ
แล้วขาวสวยทุกคนนะฮะไปพบกับวง
วิวแล้ว
Shuu ในเพลงแค่เหมียว
ชอบคลอเคลียนัวเนี่ยชอบประจบแค่ขบเบาเบาไม่ได้ไปกัด แค่เกาคางมันก็ฟังไม่สบายไม่ขัดใจเธอให้เธอต้องเจ็บ ไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงถ้าจะปิ๊งก็อย่าทิ้งให้มันเหงาใจ ใครบอกเสือใช่ที่ไหน ดูเอาไว้ลูกแมวน้อยไม่ได้น่ากลัวน่ากลัว ไม่ได้น่ากลัว ก็แค่เมียวก็แค่เมียวเธอก็เสียวซะแล้วรอกลัวใจเธอวายแบบว่าห่วงห่วงห่วงก็แค่เมียวก็แค่เมียวให้เธอเลี้ยงไม่ได้ลวงหากเธอจวนจนจะไม่ไหว ปั๊มหัวใจไหม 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 ห่างเกเรยอมให้เธอมาถล่มแต่กลัวอารมณ์ของเธอตะเลิด เต้นแรงไปใจของเธอจะระเบิดจะเกิดอะไรที่คุมไม่อยู่ ไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงถ้าจะปิ๊งก็อย่าทิ้งให้มันเหงาใจ ใครบอกเสือใช่ที่ไหน ดูเอาไว้ลูกแมวน้อยไม่ได้น่ากลัวน่ากลัว ไม่ได้น่ากลัว ก็แค่เมียวก็แค่เมียวเธอก็เสียวซะแล้วรอกลัวใจเธอวายแบบว่าห่วงห่วงห่วงก็แค่เมียวก็แค่เมียวให้เธอเลี้ยงไม่ได้ลวงหากเธอจวนจนจะไม่ไหว ปั๊มหัวใจไหม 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 ปั๊มหัวใจไหม
โอ้
โอ
วง้ Shuu แม่
แค่เหมียวนะฮะ
เชิญครับเชิญเชิญแม่
แค่เหมียวเชิญเลยค่ะ ตายแล้วธัญญาเอ้าเราสองคนเราจะเต้นอะไรดีอ่ะแล้ว
ยอดยอด
แล้วธัญญาเต้น
โอ้
เหมียวเหงา
สุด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 
เออน่ารักแล้วน่ารักแล้วเด็กๆแต่ละ
สุดสุดเลยแม
แหม
คน่เนี่ยเออดูสิ
ต้องบอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับน้ำดาวไหลกันทั้งหมดแล้วครับผม
เอาเหรอ
เออ
พี่ว่าแจ็คมากกว่า
ไม่ตอนนี้
อุ้ยมีแฟนแล้วครับผม
ข่าวรายงานว่าตอนนี้รถโรงพยาบาลตอนนี้ หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับผม
ไปรับใครฮะ
ไปรับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วครับ
เออ
แล้วก็มารอรับแจ็คด้วย
นะตอนนี้เรามีฝ่ายชายคือวงแบมนะครับอยู่นี่เลยอรุณสวัสดิ์
คุยกันหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ฝ่ายสาวๆและวงช
หญิง
สวัสดีครั
สวัสดี
ู
บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยๆ
ทั้งสองวงนี่คือค่ายเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ายเลยครับ
โชว์มิวสิกครับ
โชว์มิวสิก
ทำไมรู้ไหมเวลานี้นะคะโทษวู้ดดี้เวลาเป็นออกงานต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ทีมนี้หมดโอ้โหเต้นกันแบบสวิงลิงโก้เลยสนุกสนาน
ผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของงานทั่วประเทศเนี่ยผมก็อยากจะได้วงแบบนี้มาเล่น
พี่เอานะ พี่เอานะมันน่ารักสุด
ไม่ต้องเน้นขายเพลงขายโชว์อย่างเดียว
ผมจะไปร้องตามผมจะไปเดินดูหน้าเวที
ไปยืนน้ำลายหก
ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาคุยกับทีมชายก่อนดีกว่า
ครับผม
มีสองหนุ่มที่หล่อติดอันดับหนุ่มคลีโอ มีใครบ้างคะ
โอ้
ไหน
ครับ
ใครเอ่ย
ใครบ้างยกมือหน่อย
ครับมีผมครับ แล้วก็
ก็ผมอีกคนครับ
สองคนแต่ว่าคนหนึ่งหน้าเหมือนนิชคุณมากให้ทายคนไหน
นี่เลยยกให้พี่ไทม์ครับ
ครับ
นี่แหละ
น้องไทม์
ครับ
น้องไทม์นี่หน้าเหมือนนิชคุณมากจนมีคนเรียกว่าอะไรคะ
นิชไทม์ครับ
นิชไทม์
ยากมากครับ
ส่วนแพนนี่นะเป็นแพนนี่ติดหนุ่มคลีโอใช่ไหมครับ
ครับผม
นะปี
ปี 2013 ของพี่ไทม์จะเป็น 2012 ครับ
ของแจ็คปีไหนหนุ่มคลีโอ
ผมโอ้น่าจะปี ผมไม่มีครับผมเพราะอ้วนขนาดนี้นะฮะ
แจ็คมีเลือดออกจริงด้วยอ่ะ นี่ไง
นี่คุณผู้ชมซูมมาใกล้ๆหน่อยมันใหญ่จริงๆ
เลือดไหล
มันไม่ไหวจริงครับ
เอ๊ะไหลเพราะคุณดี้เพราะเอ๋ยเพราะขวัญเพราะแอนเพราะน้องหรือเพราะแพรครับ
เพราะโอ้ได้หมดนะครับ
ไหลจริง
พูดเล่นมีแฟนแล้วพูดเล่นครับผมแต่ต้องบอกว่า
ไม่เมื่อกี้นี่ระหว่างโชว์อยู่แจ็คบอกว่าบิวบิวแหมแฟนผมบิวนี่ต้องตามไม่ทันต้องตามไม่ทัน
นะ
เป็นการแสดงนะฮะต้องบอกว่านี่ฝั่งของเราดีกว่าบอส
ฝั่งสาว
ฝั่งสาวๆเนี่ยมีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเกือบจะได้ไปโกอินเตอร์ที่เกาหลีใช่ไหมฮะ
ไหน
ใช่ค่ะ
ใครครับใครเอ่ย
พี่แพรค่ะ
เล่าแล้วเป็นไงไปยัง
ก็ ตอนนั้นเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อค่ะกำลังอยู่ม.5 ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะเรื่องการเรียนด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างอยากอยู่ที่เมืองไทยมากกว่าค่ะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้เป็น Shuu ค่ะ
เกือบจะเป็นสมาชิกวง Baby Vox จำได้ไหม
ใช่ค่ะ Baby
ตบยุงอ่ะ Baby Vox ตอนนั้นเขาต้องการหาสมาชิกทั่วเอเชีย
ครับผม
และนี่ก็ติดกับเขาด้วยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แต่ต้องบอกว่านะฮะมีคนหนึ่งมีดีกรีเป็น choreographer คือคนสอนท่าเต้นใช่ไหมฮะคนไหนฮะ
แอนค่ะ
แอนเอง
ให้กับวงอะไรฮะ
คุณรู้ไหมว่าเธอสอนใคร
ใครครับผม
ใบเตยเพลงอะไรนะครับ
ใช่ค่ะเพลงสกัดดาวยั่วค่ะ
ท่าไหนท่าไหนครับ
ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดวิธีสถานนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆก็คิดทั้งเพลงแหละค่ะ
มีรถขับยังหนูเอ้ย
ทำไมจะเอาเบียร์ไหม
มันจะขอกลับด้วยรถไม่มี
ดูใช้ซีรีส์5เข้าไป
ล้อเล่นล้อเล่น
ถามที่นอกจากเพลงนี้มีหลายเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะมีในอัลบั้มของพี่เตยก็หลายเพลงค่ะ แล้วก็มีของศิลปินอาสยามคนอื่นด้วยค่ะ ใช่นี่ก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๋มซีโฟค่ะ เพราะว่าให้โอกาสแอนแบบลองมาทำในหน้าที่นี้ดูค่ะ
ต้องบอกว่าทั้ง Vamp แล้วก็ Shuu เนี่ยนะฮะน้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่มีดีแค่หน้าตาแต่ความสามารถในการเต้น ความสามารถในการร้องนี่คือถือว่าใช่เลย
ใช่
นะใครคนต่อไปใครครับ
อ่ะคนต่อไปหนุ่มแบงค์ดิฉันไหนแบงค์คนไหนแบงค์
นี่ครับ
นี่คนนี้สูงสูงด้วยแบงค์เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้เท่มากหน้าตาดีเรียนเก่ง
ครับผม
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยไปว่าความโลกเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่เห็นไหมเขาไม่ได้แบบว่า
ไหนลองเล่าให้ฟังสิ
ครับคือเหมือนกับว่าที่บ้านผมคือเขาเน้นวิชาการนะครับ
เล่า
ครับ
แต่ว่าผมมาชอบทำงานในวงการบันเทิง ก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าทำสองอย่างแล้วทำได้ดี ผมขอทำและท้ายสุดผมก็สอบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ
โอ้โห
ไหนลองว่าความสมมติว่าคุณมีอ่ะเนี่ยแจ็คเนี่ย
ครับผม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลูกค้า
เป็นลูกค้า
client ครับ client
เป็น client เป็น client ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะฮะ
ก็ลูกความครับ
ลูกความแต่ลองว่าความแทนลูกความใช่ครับเขาไปขโมยหมูมาจากชาวบ้าน
ครับผม
ทำไมต้องเป็นหมูล่ะ
สักนิดนึง
ขโมยหมู
As my client, he has stolen the pigs from the farm, and as my client, I have to say that he is not guilty. He has been <laughs> ประมาณนี้ดีกว่าฮะ
เข้าใจโอเคไหม
โอเคไหม
จำได้แต่แฮนเนี่ยแหละ
เขาบอกว่าคุณไม่ได้ขโมยหมูมา
อ๋อ
แต่ว่าคือเขาไม่ผิดไงครับผม เพราะว่า
ซองบูโดมา
ได้อยู่ฮะได้อยู่
ไป
แปลว่าอะไร
ได้ไปร้องเพลงบูโดมาเปล่า
อ๋อ you song
Sing ครับ sing sing
เออ sing sing goodbye goodbye
มา battle กันดีกว่าคุณผู้ชม เพราะว่าทราบมาว่าสองฝั่งเนี่ยนะฮะสามารถที่จะดวลกันได้ เราจะส่งตัวแทนมาเดี๋ยวก่อน ใครเอ่ย นี่นี่นี่อ่ะส่งมันมาเองดีกว่าไหม
ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะส่งไปพี่ตูนกับพี่ทามไปแล้วกันนะฝั่งผู้ชายครับ
ชูฟังชูเอาเลย
อ่า
โอ้โห
พร้อมไหมครับ
พี่อย่ายอมแพ้เขานะ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่แพ้เขานะ
เพลงอะไร
อะไรนะครับ เอาหัวใจวาย
เอาหัวใจวายแล้วกัน
ครับผม
นะถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยครับมา
ก่อนที่ฉันจะหัวใจวายฝันด้วยความจริงเธอน่ารักเกินไปฉันต้องการเธอใจมันทนไม่ไหวขอเพียงโอกาสลองมารักฉันดูช่วยคำตอบช่วยทางออกก่อนที่ฉันจะหัวใจวาย
ไปไป battle ไป battle
อ้าวจบแล้ว
โอ้โหมาไม่ทันอ่ะโอ้โหมาไม่ทันเมื่อกี้
เดี๋ยวให้น้องพักก่อนดีกว่านะ
เรา battle กันบ้างไหมบอส
เห็นอะไรนะ
เรา battle กับ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
อ่ะเพลงมาเพลงมา
เฮ้ย
เพลงมาเพลงมาเพลงมา
ก่อนที่ฉันจะหัวใจวายฝันด้วยความจริงเธอน่ารักเกินไป
เอาเดี๋ยวมา
ตื่นมาคุย